สวัสดีค่ะน้องแคทเป็นไงบ้างเอ่ย
มันมันชัดดีค่ะ
ชัดแบบ
ชัดแบบไม่เคยชัดมาก่อนเลย
อืมมองสบายไอตัวเมื่อกี้จะมองสบายตากว่าตัวนี้ตัวนี้ก็คือจะชัดขึ้นเนาะ
แต่ไม่ ค่ะแต่ถ้า
อ่าแต่เหมือนว่ามองไกลๆจะโอเคกว่า
ค่ะ
เออแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นเคสที่ควบคุมนั่นหมายความว่าพี่ไม่ต้องการให้มันชัด ต้องการให้สบายตาเพราะว่าถ้าสมมุติว่าใส่แว่นเรามาตลอดตามที่ค่าสายตาที่พี่ให้อ่ะมันจะควบคุมคือมันมันไม่ไปเรื่อยๆเพราะพี่ไม่เลี้ยงไข้ไง เออ
ร้อยเท่าไหร่นะเท่าเท่าพี่ออยเลยอ่ะ
อืม เพราะว่าตอนเพราะว่าตอนนี้มันเพิ่มขึ้นตอนแรกอะจะเอา step แรกให้ใส่ปรากฏว่า ไม่ชัดจริงๆควรจะเป็น step นั้นอันเนี้ยคือต้อง step สองแสดงว่าสายตาเป็นมานานแล้วน่าจะสองสามปีแล้วแหละแล้วก็น่าจะแบบชินอะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าใส่อันนี้น้องแคทต้องปรับสายตาด้วย เลนส์จริงถ้าคุณภาพเอาสูงกว่านี้จะชัดกว่านี้ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ใส่แล้วเป็นไงบ้างคะถ้ารุ่นนี้
จริงๆก็ชัดนะคะแต่ว่ามันก็ก็พอๆกับตะเกียค่ะ
อืมมันจะเพิ่มมันไม่ได้มากอะไรนะอ่าแต่ว่านี่มันเป็นแค่เลน test แต่เลนจริงสมมติว่าอย่างที่พี่แนะนำเอาตามที่พี่แนะนำคือจะชัดกว่านี้สามสิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย เราก็ต้องเผื่อว่า ลูกค้าจะใส่ได้ไหมเพราะว่าพื้นฐานสายตาสมมติตีกลมๆมาสองร้อยกว่าแต่ไม่เคยใส่แว่นมาก่อนอ่ะอืม